สวัสดีครับทุกคนครับ Sky Lantern Wish โปรเจกต์นี้ตั้งหน้าตั้งตารอมาก ไทยกับจีนจะเป็นยังไง โอ้ยมา React เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นมาก ไป โอ้ เข้าใจทำ สองมิตินะ ย่างสวยจริงๆฮะ ผมผมไม่มั่นใจว่าผมจะอ่านชื่อ Member ที เอส เอช ท่านนี้ถูกไหม คือวันผมไม่จะวรรณยุกต์เขาอะโอ้ เออเนี่ยน่ารักมากเลยอะ อ่ะ พี่กุยชูชู ผมไม่มั่นใจว่าอ่านวรรณยุกต์เขายังไงนะ แต่ลองดูแล้วกันว่านี่โคมของเรา
คงตาให้นอนหลับได้ไงค่ำคืนแห่งการฉลองได้แต่เฝ้ามองคม
นี่โคมลอย
บนฟ้า สะท้อนเป็นน้ำระยิบระยับเข้าตาเงาแสง
เป็นชุดที่เรียบง่ายดีนะ ชอบกับชุด Storyline
อยู่ใน
สวยและง่ายดี
之间，晕开一
อืม
主演，我寥寥几
บางทีเราก็อยากรู้ความหมายเหมือนกันนะ
真实的起源，情意深深，害怕被你瞥见，无奈将天灯放置，
นี่
让心事搁浅。
ยังไม่เห็นการ cross กันนะ หรือว่าจะมาเจอกันได้ยังไงนะ
ปล่อยให้หัวใจฉัน
เดี๋ยวเรื่องดนตรีกับเพลงไปว่ากันทีหลัง
ความงาม
นี่นานาดีเพราะ เข้ามาถูกเวลาดี
ให้เธอรู้
อืม
บนโลก
แต่ชอบลูกส่งขึ้นฮุกมากเลยอ่ะ
สว่างกันดาวบน
โอ้
ชาวบนนาภาค่อยๆเปิดออกทีละชั้นเพราะความ
อืม
ข้างในยิ่งกว่า
เหมือนแอบเห็นว่าปากไม่ตรงเท่าไหร่ เขาว่าไม่ตรงหมายถึงว่าไม่ได้งับด้วยการถ่าย เอ็ม วี นะ แต่ได้มาได้เล็กน้อย แค่เราดันไปเห็นเอง แต่ดีละ สวยดีภาพอ่ะ
不再徘徊，向天灯扶摇起来，越过
พออัตราส่วนมัน
将微光
หกต่อสาม เนาะ
你。
ก็ต้องเวทกันเล็กนึง เห็นไหมอยากเห็นชุดชัดๆเฮ้ย อันนี้เป็นพวงมาลัย ดอกบัว เฮ้ย เสียงอะไรเสียงตีกันอยู่ข้างในเอ้ย รู้สึกว่าเหมือน มันได้อะไรชัดๆกว่า โดยเฉพาะเสียงร้องได้ยินชัดกว่าตอนฟังตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาเยอะมากเลย
千猪笼铁钱升天又一日
โอ้
年
ถูกร้องภาษาจีนด้วยเหรอเนี่ย น่าสนใจ
脸庞无言，
เฮ้ยชอบอันนี้คอริโอสวยจัง
我高声照亮你的笑颜。ที่ปลายปากกาข้อความที่เขียนขึ้นมาเพียงนิดเดียวฉันไม่กล้าจะเผยความจริงที่อยู่ในใจ ความรู้สึกนี้
โอ้
ไปไม่เคยพูดเลย
คุณร้องกันมากกว่าหนึ่งภาษานี่เอง
วางลงทางจะหาย心中破碎，风如纸烟，
โอ้
让我飘荡的幸福又只剩看九天，浮千里上婵娟，
ดี ลูกลูกทำนองเมื่อกี้เขาเพราะดีจัง
见我的单恋，看人间灯海，将天上繁星覆盖，四百将为爱，将夜幕层层揭开，心事比经典精彩，泄露
มีแอบเห็นหลายช็อตแล้วที่เหมือนมีความ
话到嘴边说不出来。
เลือกช็อตได้ดีกว่านี้ความกระวนกระวายในการมองกล้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือการงับคำ
ความรักที่ฉันคอย ขอจงล่องลอยไปตามคงแสงประกาย
แต่การออกแบบอะสวยแล้ว
ขึ้นสูงสุดปลายฟ้าให้รัก
โอ้ของต่างๆที่วางอยู่นี่มีความหมายหมดเลยนะเนี่ย ขอฟังโซโล่ดีๆหน่อยเฮ้ย ว้าว เล่นเองนะเมื่อกี้ช็อตแรกไปเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นช็อตที่เล่นเองจริงๆ เราไม่ใช่คนตีระนาดนะไม่รู้หรอกนะว่าตีถูกมากน้อยขนาดไหนแต่แต่เชื่อว่าต้องถูกแหละมาขนาดนี้แล้วโหดว่ะเนี่ย
สว่างกันดาวบนฟ้ามันเท่าบน
ก็อยากเห็นชุดชัดๆเมื่อกี้พูดไปแล้วทีนึงแต่แบบมันน่าจะต้องมีการผสมผสานอะไรบางอย่างแน่ๆเลย เห็นหน้าแนวแล้วนึกถึงแบบตัวละครในเกมที่ใส่ skin นะ เอามาพูดถึงพี่พี่แดงต่อเลย <laughs> เออ เออแต่ mix ต้องดู mix ดีกว่าตอนที่ฟัง ครั้งแรกจริงๆนะ อาจจะได้เป็นเพราะว่าเราฟังครั้งที่สอง ไม่รู้แต่แต่ทุกอย่างได้ยินได้หลายเครื่องได้ยินเสียงเราชัดขึ้นจริงๆ ตั้งแต่ตอนฟังแล้วชอบนะลูกจบมาก ว้าว โห เฮ้ย เอามาว่ากันเลยครับไม่เสียเวลา เฮ้ย กับการ มาเจอกัน TSH สี่สิบแปด และ BNK สี่สิบแปด ทำได้ขนาดนี้ มันคืออะไรใหม่ๆของ forty-eight Group ดีนะ และเป็นอะไรใหม่ๆของของวงการเพลง T-pop เพลงบ้านเราด้วย เราไม่เคยเห็นการ collab กันข้ามขนาดนี้เราอ่ะปกติเอาต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเพลงไทยได้รับอิทธิพลจากเพลงจีนอย่างมากเราเห็นการใช้ดนตรีจีนทำนองอย่างจีนจนช้ำละจนซ้ำเลอะเยอะละ แต่ครั้งนี้มันใหม่ ครั้งนี้มันใหม่ ความเป็น T-pop มันชัด beat นั้นมันชัด และดนตรีที่ผสมผสานกัน แต่เมื่อพูดถึง เอ็ม วี แล้ว เป็น เอ็ม วี ที่ story ไม่ได้จัดจ้านอะไรมากนะ แล้วก็ ทำงานกับ visual ของ member ทั้ง เก้า คนได้ดีมากๆ location สวยงามที่ต้องชมที่สุดก็คือ ซีนเต้น ซีนโชว์นะ สวยสวยมากอยากเห็นชุดเซมชัดๆกว่านี้ที่ซึ่งหมายถึงว่าใน เอ็ม วี ทำได้ดีแล้วแหละแค่เราเองอยากเห็นชัดกว่านี้ เห็นการใส่ element ต่างๆของทั้งสองประเทศลงมาอ่ะโฮมชัดเจนแหละเพลงก็ชื่อ Sky Lantern Wish ละ ร้อยพวงมาลัยบางอย่างเห็นดอกบัวบางอย่าง อ่ะมีหลากหลายแหละคงต้องไปดูอีกทีแล้วนะนั่นคือในส่วนของ เอ็ม วี ครับภาพสวยทุกอย่างดีผมชอบเลยนะผมชอบเลย จะมีก็แต่ ในหลายๆช็อตแอบเห็น member บางคน มีความแบบเอ๊ะแอบมองกล้องหรือว่า มันเป็นท่อนฮุกที่เชื่อเหลือเกินว่าต้องล้อกันแทบทุกคนเลยนะ แต่แอบเห็นว่าไม่ขยับปากอะไรเงี้ยมันเป็นความละเอียดบางอย่างซึ่งต้องต้องฝากไปถึงทั้งตอนอัดและตอนเลือกช็อตด้วยก็ต้องอันนี้ก็ต้องฝากไปนะครับ อ่าในส่วนของเพลงแล้วกันครับดนตรีเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ก็คงเกริ่นไปแล้วแหละเฮ้ยว่าเราไม่เคยได้ยินอะไรประมาณนี้เลยล่ะมันผสมอย่างดีมาก ในฐานะคนไทยเนาะเราก็จะฟังออกแหละว่าตรงนี้มีฆ้องมีฉิ่งมีระนาด เราชอบลูกส่งของระนาดมากโอเคเราเห็นลูกส่งโน้ตแบบนี้ของระนาดน้อยปกติเวลาเราพูดกันถึงเพลงไทยเดิมหรือว่าเพลงที่ผสมผสานความเป็นไทยเดิมเข้าไปมันก็จะเป็นการที่เอาระนาดมาตีกับคอร์ดนั้นกับโน้ตนั้นไปเรื่อยๆเฉยๆพอคอร์ดแต่อันเนี้ยมันคือลูกอย่างไทยเดิม ตึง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 เนี่ยซึ่งอันเนี้ยชื่นชมในการใส่เข้ามาเลยส่วนของจีนเนี่ยโอเคเพลงนี้เป็นโทนจีนอยู่แล้วอะไรดนตรีจีนมากขึ้นแต่นี่ก็ต้องอยากถามเหมือนอยากรู้เหมือนกันว่าแล้วในฐานะแฟนคลับจีนที่เห็นดนตรีจีนความเป็นจีน ชัดของธีมเนี้ยฟังแล้วมันเห็นดนตรีอะไรโดดขึ้นมาหรือเอกลักษณ์อะไรบางอย่างที่โดดขึ้นมาแล้วเห็นแล้วแบบว่านี่คือความแบบเอออยากรู้อยากถามเหมือนกันอันนี้หรือว่าใครมีความเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมตอนนั้นคือส่วนของดนตรีครับเนื้อร้องยอมรับอย่างนี้ครับว่าตอนฟังเมื่อตอนเพลงออกอย่างเดียวอะ ฟังไม่ออก ไม่รู้ว่าเกิดจาก mix มาไม่ดี หรือการออกอักขระบางคำของ member ไม่ชัด ในตอนนั้นที่ฟังนะก็คิดอย่างนี้ แต่ว่าพอมาฟังใน เอ็ม วี หนึ่งอย่างข้อหนึ่งที่เห็นเลยคือ mix ดีขึ้นจริงๆว่ะได้ยินชัดขึ้น กับสองคืออ๋อเพราะมันไม่ใช่คนไทยล้วนๆไงและมันก็ไม่ใช่คนจีนล้วนๆไง เห็นเลยว่าเอ้ยมันมีการขยับปากที่พร้อมกันแสดงว่าอ๋อมันร้องกันหลายคนหลายชาติกว่านั้นนี่ว่าอ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้แต่อย่างไรก็ดีมันก็ยังส่งผลต่อการฟังอยู่เนี่ยว่าเออก็อยากฟังให้ชัดกว่านี้นะ มันก็เลยทำให้ผมที่ไม่ว่างเนี่ยดังจะเห็นแล้วว่าคลิปนี้ลงช้ามากยังไม่รู้เลยครับว่าเนื้อร้องว่าอะไร นะครับในด้านของเนื้อร้องเท่าที่ฟังได้นั้นเนี่ยทำได้ดีในระดับหนึ่งนะสำหรับผม ยังมีหลายครั้งที่เห็นการชิงวรรณยุกต์ และ ส่วนตัว ถ้าเลือกได้ ไม่อยากใช้คำว่า celebration เพราะว่า มันน่าจะมีคำศัพท์ในภาษาไทยหรือภาษาจีน ที่ ใช้ได้นะ ในฐานะที่คุณเป็นเพลงไทยจีนแล้วเนี่ย การเลือก celebration มาในจุดที่มันคล้องจองกันนั้นเนี่ยมันดูเป็นความตั้งใจให้มันคล้องจองหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะในส่วนตัวแล้วเนี่ยลองแสดงความเห็นกันข้างล่างได้นะครับผมแต่ว่าผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่านี่คือดนตรีที่ดีมากๆจริงๆตอนที่ฟังครั้งแรกอันนี้ก็ยอมรับด้วยความสัตย์จริงว่าเฮ้ยถ้าฟังแค่ดนตรีอย่างเดียวอ่ะอู้นี่มันเพลงแกรนเพลงแบบ ใหญ่มากเพลงเหมือนเพลงอยู่ในเกมบางอย่างอ่ะ อ่ะเริ่มถึงเกม โมบ้าตีป้อมเกมนั้นก็ได้ที่เวลามี collab มาแล้วชอบชอบทำดนตรีผสมผสานอ่ะเฮ้ยมันได้ใน feel นั้นเลยนะ อ่ะและยิ่งอย่างที่บอกไปตอนที่เราแรกอีกทั้งเก้าคนดูเหมือนกับตัวละครบางอย่าง ที่โลดแล่นอยู่สวยงามจริงๆนะครับนะครับ ช็อตที่คงจะไม่พูดถึงไม่ได้เด่นสุดๆนั่นก็คือช็อตของนีย่าตีระนาด โห ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเหมือนกันหนึ่งอย่างคือ ไม่รู้ใครทำ เอ็ม วี นะแต่ เอ็ม วี เนี้ยก็นีย่าก็เด่นกว่า พี่พี่พี่ชื่ออะไรผมอยากจะพูดชื่อพี่เลยผมกลัวพูดวรรณยุกต์ผิด พี่ center ทางฝั่ง ที เอส เอช จริงๆอยากเห็นมากกว่านี้ในฐานะที่ถ้าอาจเรามองถึงแฟนคลับของฝั่ง ที เอส เอช เนาะเจาะตัวเพลงสักนิดนึงดีกว่าอุตส่าห์เขียนโพยมาขออ่านนิดนึงในด้านดนตรีจงที่ชอบมากที่สุดก็คือตรงโซโล่โซโล่ไทยเดิมเพราะมากอย่างที่บอกแล้วมันเป็นความ ไทยเดิมแบบที่ไม่ใช่แค่เอาหน้ามาตีแต่มันคือทำนองเพลงจริงๆพอได้ยินทั้งจีนทั้งไทยและ beat ที่มันร่วมสมัยขึ้นมามันก็เลย ชอบมากดนตรีเพลงนี้ชอบมากได้ยินเสียงของเครื่องสายอย่างจีนกู่เจิ้งดีใจอ่ะดีใจดีใจแต่ผมก็ยังถือว่านะถึงจะพูดในหลายๆแง่มุมนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเฮ้ยวันนี้เป็นการเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เฮ้ยที่ดีมากๆเลยนะ ตั้งตารอคอยเลยครับว่า อีก สิบเอ็ด เดือนหลังจากนี้โอ้ยมีอะไรให้เราดูอีกแน่นอน โปรเจกต์พิเศษปล่อยมาอีกแล้วโหวตกันอีกแล้วก็คงไม่ว่าอะไรมากไปกว่านี้สู้กันต่อไปใครที่ยังสู้กันอยู่นะครับเอาใจช่วยกันด้วย งานต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมานี้ หรือประกาศสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้โอ้ยฝั่งเหนือเขาก็มีแคนดิเดตรุ่นห้าเปิดตัวมาแล้วด้วย อ้าวเยอะแยะมากมายครับผมถ้ายังอยากติดตามสนุกสนานแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปเกี่ยวข้องกับ โฟร์ตี้เอท Thailand แบบนี้สนุกๆมาใหม่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คือที่มาช้าก็ต้องบอกครับว่าอย่างนี้ตอนนี้คณะนิเทศศาสตร์ของเรากำลังมีละครเวทีครับละครนิเทศที่ชื่อว่า Log In ด้วยรักเกมออนไลน์และคนที่หายไปครับณเวลาที่ลงนี้นะครับก็ยังเหลือเวลาอีกสองรอบการแสดงก็ก็คือไปดูกันเถอะนะไม่ก็คือขายตรงครับตรงนี้ครับก็คือมันทำให้ผมไม่สามารถมา react ได้กันเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมั้งกว่าจะได้ลงคลิปนี้นะครับ เพราะผมติดทำเอฟเฟกต์ในละครครับผมฉะนั้นไปไปดูกันเถอะตอนนั้นมันดีจริงๆปีนี้น้ำตาไหล เฮ้ยมันมันดีจริงๆมันดีในขั้นนั้นละครเวทีเด็กนิเทศทำและดึง inner ออกมาได้ขนาดนั้นดึงอารมณ์และมันได้ข้อคิดอะไรกลับไปทุกคน อ่ะฝากไว้ด้วยครับผมขายกันอย่างนี้แหละง่ายๆครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ